ไปได้มาสมัยไปเป็นคนเก็บขี้อูฐขี้แพะอยู่ทะเลทรายซาฮารานะครับ แล้วก็เลยจำมามาทำพอมาอยู่อังกฤษก็จำมาทำให้พนักงานคนแขกกินนะครับ นี่เราจะทำราดหน้า นะครับ ทำราดหน้าเลี้ยงพนักงาน ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าแขกสูตรเปอร์เซียนะครับ ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าแขกสูตรเปอร์เซีย ก๋วยเตี๋ยวนี้ ตาคั่งได้มา ได้มาตอน ไปทำงานเป็นคนเลี้ยงอูฐอยู่ทะเลทรายซาฮารา ไปทำงานเป็นคนเลี้ยงอูฐ ก็ ไปทำงานฟาร์มกับแขกเขา ที่ทะเลทรายซาฮารานะครับ ไป ได้สูตรนี้มา คือเขา คนแขก คนแขกเขาจะ กินใช้นานแทนนานเบรก เรียกแป้งแป้งจี แป้งจีแทนแทนก๋วยเตี๋ยวนะครับ แต่เราไม่มีแป้งจี เราก็จะใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยครับเส้นก๋วยเตี๋ยว ลวก แทน แทนแป้งทำเป็นราดหน้าแบบแขกนะครับ ใส่ ใส่แครอทใส่พริก หยวกใส่เห็ดแชมปิญองนะครับแชมปิญอง ไก่ข้าวไก่หาย ก็ใช้ไก่เพราะว่าคนแขกเขาไม่กิน เขากินแต่ แกะกินแต่ เนี่ย ใส่ผักกาดด้วยหน่อย ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าแขกครับคืนนี้อาหารพนักงาน เลี้ยงพี่น้องจาก ซีเรียพนักงานคนซีเรีย เราจะลวกเส้นก่อน ลวกเส้นให้ดู นี่ก็เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะครับลวกให้มันนิ่มก่อน ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าแขก เราลวกก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ คือถ้าถ้าอยู่ในทะเลทรายเนี่ยคนแก่เขาจะกินแป้งแป้งจีนะครับเรียกนานเบรดอ่าแป้งจีเขาก็จะเอาแป้ง มาผสมกับน้ำแล้วปั้นปั้นแป้งสาลีปั้นปั้นปั้นแล้วก็ตีให้บางๆบางๆแล้วก็โยนใส่กองไฟใส่ขี้เถ้าเลยแล้วก็เอาขี้เถ้ากบนะครับพวกเชื้อเพลิงพวกนี้เขาใช้ขี้อูฐขี้ ขี้อูฐขี้แพะนี่แหละครับมาทำ มาเป็นเชื้อเพลิงเวลาจี จีแป้งทำแป้งจีหรือนานเบดเขาเรียกนานเบดมันก็จะหอมมันจะได้กลิ่นหญ้าจากขี้วัวขี้อูฐนะครับขี้วัวขี้แพะ พวกในทะเลทรายมันหาต้นไม้ไม่ได้แล้วก็ต้องต้องใช้ขี้วัว ขี้อูฐขี้แพะ มามาเป็นส่วนทดแทน แต่ทีนี้เรา เราไม่มี naan bread เราไม่มี bread นะครับ เราจะทำเอาก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ทำให้เหมือน naan bread เลย อ่าทำให้เหมือน bread เลยทำให้เหมือนแป้งจี่นะครับ เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวแขกก๋วยเตี๋ยวแขกสูตรเปอร์เซียครับ สูตรนี้ได้มาสมัยไปทำงานอยู่ประเทศอะไรไม่ใช่อยู่ประเทศอยู่เอออยู่ทาง เปอร์เซีย แถวแถวทะเลทรายซาฮาราครับ ทำงานเป็นคนเก็บขี้อูฐนะ ก็เลยได้สูตร ก๋วยเตี๋ยวนี้มา พอมาอยู่อังกฤษก็ จะมาทำให้พนักงานแขกนี่แหละกิน เขาเป็นคนแขกทางเปอร์เซียเหมือนกัน เราจะทอดเส้นก่อนนะครับ เรา เราจะเอาเส้นใหญ่ที่เราลวกให้มันนิ่มแล้วเนี่ย มาทอดนะครับ เอ่อ what more what is noodle called in Arabic?
Noodles.
Noodle.
Noodles.
Nood say noodle.
Uh, noodles, the same thing. Not the same.
Noodle in Arabic. What
Noodles.
what you say? What you call noodle in Arabic? Noodle.
Yeah, noodles.
เอ้าทำไมไม่เหมือน
Same.
It's the same. <laughs> อ้าวอ้าวคนอาหรับิกเขาเรียก noodle ก็ noodle นะครับ เออ ต่างแล้ว เรียกว่าเขาเรียกแตกต่างแล้วเราใส่น้ำมัน เราทำเป็นแบบเส้น ทอดให้มันกรอบเหมือน naan bread เลย
But
สปาเกตตี้ Arabic is spaghetti too. อ๋อ noodle ก็ noodle สปาเกตตี้ก็สปาเกตตี้ภาษาอาหรับิกกับภาษาอังกฤษจะเหมือนกัน แต่ถ้าไทยเราเรียกก๋วยเตี๋ยว อ่า แบบก๋วยเตี๋ยวแขกครับต้องทอดเส้นก่อน อ่า noodle แขก อาหรับ noodle เราเราจะใช้ชื่อว่าอาหรับ noodle แล้วกัน มันจะช้าตรงนี้หน่อยครับช้าตรงทำแป้งให้มันเหมือน naan bread ใส่ซีอิ๊วดำหน่อยมันจะได้ มีสีเหมือนเหมือนแป้งจี่นะครับ จะร่อนร่อนเส้นก่อนนะครับ เพื่อให้มัน เพื่อให้มันมันกรอบเหมือนแป้งจีหรือว่า naan bread ของของ ของคน เปอร์เซียเขานะครับ คนเปอร์เซียเขาจะกิน กินแป้งจีกับ แกงกะหรี่กับ ก๋วยเตี๋ยวกับซอสกับน้ำจิ้มอะไรนะครับน้ำจิ้มเขาก็ทำง่ายๆเหมือนเป็นเหมือนโยเกิร์ต ผสม ไอ้ โยเกิร์ตผสมแตงกวาผสมมะเขือเทศอะไรนี่แหละ อ่า อันนี้เรา เราจะทำให้ ให้เหมือนแป้งจี่ให้เป็น แบบ naan bread จะได้ไหม โอ้ แม่ว่ามันจะช้าตรงนี้แหละเนี่ย ของง่ายๆไม่ทำข้าวผัดข้าวเผือกไม่ทำเนี่ยมาทำก๋วยเตี๋ยวแขก ก๋วยเตี๋ยวแขกต้อง ไม่มีใครเคยกินแล้วคนทำก็ยังไม่เคยกินเลย เพิ่งทำวันนี้วันแรกเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวแขกนะครับ ก๋วยเตี๋ยวแขกสูตร ทะเลทรายซาฮาราเปอร์เซียทางเปอร์เซียตรงไหนไม่รู้เนี่ย เออ เปอร์เซียนี่มีกี่ประเทศเนี่ย โอ้เปลืองแก๊สที่หมายเลยแบบเนี้ย โอ้ โอเคแอปพลิเคชัน
Hmm?
Plate three. No, another one, another, another one. Because it do like a noodle. It's do that. It's for noodle. Another one.
Apa noodle?
Yeah. อ่า นะครับ ทอดเส้นให้มันกรอบก่อน ครับใกล้จะเป็นเหมือน naan bread แล้ว โอ้ครัวก็ไม่ได้เก็บหรอก มันต้องไฟแรงเลย ต้องเอาให้มันกรอบนะครับ สูตรราดหน้าสูตรไอ้ ราดหน้าแขกสูตรนี้ต้องต้องทำให้มันกรอบ เอาหน้าให้มันกรอบให้ได้นะครับ ใช้เวลาช้าหน่อย คือถ้ามันกรอบเดี๋ยวน้ำมันมันจะออกมาเองนะครับ โกหกไม่ได้โกหกไม่ได้ไลฟ์สดเนี่ย <laughs> เนี่ยไลฟ์สดทำให้ดูเลย เนี่ยนะครับ ถ้าคนอาหรับเขาจะจะใช้แป้ง แป้งจีนะแป้งไปจีกับไอ้ ขี้เถ้าแป้งจีขี้เถ้านะครับคนอาหรับเวลาไป ไป เอ่อออกทะเลทรายไปเลี้ยงสัตว์ไปเลี้ยงเนี่ยเขาทำปศุสัตว์ทำฟาร์มอูฐทำฟาร์มแพะกัน ก็จะเก็บขี้อูฐขี้แพะที่มันแห้งแล้วเอามา เอามาเป็นเชื้อเพลิงนะครับเวลานั้นก็เวลาจะจีแป้งจีอะไรก็ เอาขี้อูฐขี้แพะนี่แหละนะครับเผาไฟแล้วก็ ตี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 แป้งแล้วก็โยนใส่แล้วก็ขี้เถ้ากบนะครับมันจะได้กลิ่นหอมของขี้วัวเออขี้อูฐขี้แพะ เวลากินก็ปัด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 ขี้เถ้าออก แล้วก็บีบกินเลย เขาเรียกเขาเรียกนานเบรดอ่านานเบรด นานเบรดทาง ทางคน คนแขกแขกอาหรับเขากินกันเป็น เป็นอะไรเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเขาก็มีนะเขาไปหุงข้าวใส่ก๋วยเตี๋ยว noodle rice and noodle อ่า เขาก็หุงข้าวใส่ใส่เส้นเส้นก๋วยเตี๋ยว เวลามากินกับพวก ที่ พวกแกงพวกอะไรเขาอะครับ อ่า อ่าเริ่มกรอบแล้วเริ่มเหมือนนานเบรดแล้ว เริ่มเหมือนแล้ว เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวแขกนะครับ มันจะกรอบนอกนุ่มใน เส้นนี้นะ พอไม่มีนานเบรดเราก็ใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ลวกแล้วก็ ทอดแทนเลย ครับ ทอดแทนเลยทอดแทนไปเลยเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวแขกสูตรเปอร์เซียโอ้ช่างคิดได้ ของง่ายๆไม่ทำ อ่า เนี่ยแข็งแล้วแข็งแล้วกรอบกรอบ กรอบครับ เดี๋ยวจะ เอาอีกนิดนึง อ่าเดี๋ยวเราจะตัด เราจะใช้กรรไกรตัดครับ เนี่ย เป็นเหมือนนานเบรดละ ก๋วยเตี๋ยวแขก สูตรเปอร์เซีย สูตรนี้หากินไม่ได้เพราะว่า ต้องไปกินนู่นอะทะเลทรายซาฮาราเนอะ เดี๋ยวตัดก่อน โอ้ร้อนร้อน ร้อน โอ้เขียงไปไหนเนี่ย ต้องตัดก่อนร้อนครับร้อนร้อนมาก อ่า มันจะกรอบนอกนุ่มในอ่ะเหมือนนานเบรดเลย ถ้าคนแขกก็ใช้นานเบรดทำครับแต่เรา เราไม่มีแป้งจี แป้งจีมันจะกรอบๆเราก็ใช้ก๋วยเตี๋ยว ทอดเอาเลย ง่ายมาก หาทำแต่ของยากๆเนี่ยให้พนักงาน โอเคเหมือนละเหมือนละ ก๋วยเตี๋ยวแขกสูตรเปอร์เซีย เราจะใส่จานไว้ก่อน อ่า ใส่จานไว้ ครับ เริ่มเหมือนละเริ่มเหมือนก๋วยเตี๋ยวแล้ว จานไว้ตัดแต่งให้อย่างดีนะครับ ร้านร้านอื่นไม่รู้เป็นไงร้านนี้พนักงาน กินดีทุกคืนอ่ะ พอพนักงานเป็นแขกทีนี้เราจะเริ่มทำก๋วยเตี๋ยวแล้ว อ่า ใส่ผัก ใส่ผักอะไรก็มีมีผักอะไรก็ใส่ลงไปผัด ครับ อ่าเราทำ ทอดราดหน้าแบบแขกนะครับบ๊ายบาย อ้าว ใครวะ ใครมาวะ มาทำไมกินก๋วยเตี๋ยวแขกเปล่า
กินแล้ว จะไปเมา
มารับแฟนเหรอ
ไปเมา
ไปเมาที่ไหน
ไปเมาที่
อากำลังทำก๋วยเตี๋ยวแขกนี่ไม่เคยมีใครได้กินมาก่อนเลยอาก็ยังไม่เคยได้กินเพราะว่าเพิ่งเป็นการทำก๋วยเตี๋ยวแขกครั้งแรกไง ใส่ผักให้หน่อย ไปกับใครอ่ะ
ไปกับเพื่อน
โอ้เดี๋ยวตามไปนะ
โอเค
ก๋วยเตี๋ยวแขก ทำก๋วยเตี๋ยวแขกแล้วก่อน อ้าวใส่ไก่ลงไปนะครับใส่ไก่ อ่า ที่จริงมันต้องใช้เนื้อแพะนะครับ ก๋วยเตี๋ยวแขกสูตรเปอร์เซียนต้องใช้เนื้อแพะแต่เนื้อแพะนี่มันแพง ใส่น้ำซุปลงไป อ่า เดี๋ยววัดก่อนซอสพอป่ะอีกนิดนึง ใส่น้ำซุปลงไปทีนี้เราจะปรุง น้ำตาล ผงปรุงรส ใส่ลงไป น้ำมันหอย ในทะเลทรายไม่มีน้ำมันหอยหรอกไม่อยากใส่ มาเนี่ยซีอิ๊วขาวในทะเลทรายไม่มีซีอิ๊วขาวมีแต่เกลือ เกลือกับทราย ใส่เหล้าจีนหน่อย อ่าตัวนี้น้ำมันงา เออ น้ำมันงาทีนี้ เราต้องทำให้มันเป็นเหมือนแขก ขาดไม่ได้คือผงกะหรี่นะครับ คือที่จริงอ่ะเวลาอยู่ในทะเลทรายอ่ะแผ่นแป้งแป้งนานเบรดมันมันมันจะ มันจะแข็งนะครับคือกินแล้วมันจะติดคอ กินแล้วมันจะติดคอ เราก็ต้องหาน้ำซอสหาอะไรไปไปเป็น dipping มันไปจิ้มมันนะครับแต่ทีเนี้ย ตะข้างเอามาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยมันจะได้ตักซอสง่ายไม่ต้องบีชิมบีชิมนะครับเพราะว่าซอสมันร้อน ใส่ ผงขมิ้นไปหน่อยมันจะได้ เหมือนแขก อ่า เหมือนละเหมือนละ โอ้กินผงกะหรี่ขึ้นเลย เอาละ เพื่อให้มันได้รสชาติที่ จะหากินที่ไหนไม่ได้ ใส่ซอสเย็นตาโฟลงไปด้วย เย็นตาโฟแขกนะ ให้มันเผ็ดหน่อย ซอสพริกลงไป นะ เอาละ ใช้แป้งมันนะครับ ในทะเลทรายไม่มีหรอกแป้งมันหัวมันปลูกไม่ขึ้นนะครับในทะเลทรายซาฮารา อยู่นู้นก็เขาก็จะใช้แป้งสาลีไอ้โอเลเขาเลยไอ้ใส่แทนนะครับ มันก็ไม่เหนียวไม่ไม่หนืดเหมือนแป้งมันนะครับ อ่าทีนี้ทำ เห็นละ โอเค ก๋วยเตี๋ยวแขก เหมือนไหม นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวแขกสูตรเปอร์เซีย สูตรนี้ตะ